สวัสดีครับ มีใครขับรถ Hyundai H1 รุ่นนี้บ้างไหมครับ ขับไปแบบพวงมาลัยสั่นสั่นแบบสั่นเยอะมากอะลองไปเข้าอู่หนึ่งนะ อู่ สองอู่เลยสองอู่ พอบอกเขาบอกว่าพวงมาลัยมันสั่น แล้วก็ ล้อหน้าขวามีแบบกลิ่นเหม็นไหม้ ปรากฏอู่เขาบอกว่า จะให้ถ่วงล้อแล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่ ก็บอกเขาไปบอกว่าเอ้ยมันมีกลิ่นไหม้ด้วยนะ เขาก็บอกว่า ถ้าพวงมาลัยสั่นปกติก็ต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับพี่ คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ก็เลยเปลี่ยนเป็นอู่ที่3ก็เปลี่ยนมาเป็นอู่ที่3อู่ที่3ก็เลยแบบ เช็คให้ปรากฏว่าเป็นที่ เบรกก็ยางมันขาดแล้วก็ พอแกะออกมาปรากฏว่าตัว เหมือนกับโช้คมันเนี่ย มีตามดอยู่ด้วยเขาก็เลยแนะนำให้เปลี่ยน ก็เปลี่ยนทั้งสองข้างตัวก็ทั้งหมดก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท ก็ลองมาดู วิธีเปลี่ยนกัน อ๋อท่านไหนมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ คือจริงๆก่อนหน้าที่จะไปอู่นี้ก็มีคุยกับผู้รู้บางคนเขาก็ ให้คำแนะนำดีครับเขาก็บอก อาการมันก็เหมือนยางขาดแล้วมันทำให้เบรกมันเหมือนเบรกมันจับแล้วมันไม่คลายอะไรประมาณนี้ ฟังแล้วดูมันก็น่าเชื่อถือเบรกมันไม่คลายแล้วมันก็อาจจะทำให้ มันเกิดความร้อนแล้วมันเลยมีกลิ่นไหม้ ก็พอช่างสองอู่แรก เขาพูดมาดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ขนาดบอกเขาว่ามันมีกลิ่นไหม้เขาก็ยังมองว่ามันเป็นที่ ต้องถ่วงล้อตั้งศูนย์ใหม่อะไรเงี้ย ดูมันไม่ตรงกับอาการเท่าไหร่ ก็หลังจากที่ประกอบอะไรเสร็จแล้วช่างก็เลยไล่อากาศให้ ก็เหมือนไล่ระบบเบรกให้ใหม่นะครับ ก็มันต้องมีการ เปลี่ยน น้ำมันเบรกใหม่ก็ต้องไล่อากาศด้วย
นี่คือไล่อากาศ
ครับผม ยำยังไงเปล่า เรียบ
การไล่อากาศก็ไล่ทั้ง4ล้อนะครับไล่เสร็จก็ จนถึงณวันนี้ก็ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วก็ยังไม่เจอปัญหาเดิมอยู่นะครับ ก็เผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ เผื่อไปเจอช่างที่แบบว่าแนะนำให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอก คือหมายถึงว่าถ้ามันมีอาการกลิ่นไหม้อยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องให้ช่างเช็คให้ดีก่อน ไม่งั้นอาจจะต้องไปเสีย ค่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อก่อน
เหยียบ ยำ ยำไม่ได้เปล่า ยำไป ยำ เหยียบ
ก็หลังจากเสร็จแล้วก็ประกอบล้อกลับเข้าไปนะครับ เบ็ดเสร็จก็หมดไปประมาณ 5,600 กว่าบาทนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าน้องเขาบอกแล้วบอกว่ามันเป็นอะไหล่เทียบก็ต้องยอม เพราะว่าไม่มีศูนย์ hyundai อยู่แถวๆนั้นนะครับ หรือไม่มีที่ขายอะไหล่แท้ แต่ถ้าใช้ได้เหมือนกันก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ